เฮ้ยดูดิทุกคนใบเจอเด็กเล่น Free Fire อะ ดูดิรหัสตึงมาก แบบนี้ใบต้องเข้าไปถาม ทุกคนเดี๋ยวใบจะเข้าไปทักทายน้องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะถามคำถามน้องด้วย ถ้าน้องตอบคำถามเกี่ยวกับ Free Fire ถูก รับหมวก rank Grand ใบนี้ไปเลย ไปดูสิว่าน้องจะเป็น Free Fire ตัวจริงไหม สวัสดีค่ะ หนูเล่น Free Fire มานานหรือยังคะ
นานแล้ว
นานแล้วกี่วันคะ
สี่วันค่ะ
สี่วันเหรอ โอ้โห รหัสตึงมาก ทุกคนดู โห เพชรต้องแปดแสนน่ะ ทุกคนดูดิ สุดยอดมาก อันนี้หนูเติมเองหรือเปล่าคะ
ใช่
เอาเติมเองเหรอ โอเค วันนี้พี่ใบมีคำถามมาถามน้องนะคะ ว่าแต่หนูชื่ออะไรคะ
ที่ที่ไปที่ออโรรา
ชื่อออโรล่า โอเค น้องออโรล่าคะเดี๋ยววันนี้พี่ใบจะถามคำถามน้องออโรล่านะคะ ถ้าน้องออโรล่าตอบถูกรับหมวก rank Grand ใบนี้ไปเลยท่าดา เอ่อ น้องออโรล่ามีคุณแม่ชื่อว่าอะไรคะ
ที่เราไปเซ็น
อะไรนะคะ
ที่เราไปเซ็น
ชื่อว่าอะไรอีกทีสิ
ไปเซ็นนะ
ว้าว ถูกต้องใช่ไหม
แต่
ถูกต้องเย่รับหมวก Free Fire rank Grand ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ใช่ใช่
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
โย
แล้ววันนี้พี่ใบก็ขอมอบหมวก rank Grand ใบนี้ให้กับน้องออผู้โชคดีของเรานะคะ ใส่เลยนะ ใส่ลูกไม่หันมา ว้าว ตึงมาก สุดจ้าบเลย ตึงมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่ไปค่ะ
ว้าว ตึงมากเลย แล้วหมวก rank Grand น้องออก็ตึงมากไหนหันหน้าให้พี่ใบดูหน่อยสิคะ ว้าว สวยมากเท่มากเลยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะน้องออ
มันเยอะ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะไปดู
แล้ว